ใครดูกดติดตามให้ค่อยหน่อยเด้อพี่น้อง เอาละ เอาละครับปลาปลาปลาตัวใหญ่มากเนี่ย พี่น้องมาดูปลาเนี่ย บอกให้พี่น้องมาดู
พี่น้องปองไปสู่สุไหน
นี่ปลาเนี่ยเอาไปต้ม ต้มกิน นี่ไงนี่ตรงนี้นี่ เห็นไหมกล้องซูมซูมไปดิ มันจะตกน้ำนะสวยนะ
ปลาช่อนวะปลาช่อนปลาช่อนนะครับพี่น้องปลาช่อนสวัสดีพี่น้องสุขุสุคน กินข้าวแล้วบ่
จำไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวผมจะบอกเฟซอันนั้นนะเฟซที่เป็นมิจฉาชีพ ที่มันทักมา ผมยังไม่ได้บอกโอ้มันขึ้นมาอาจารย์ซูมเห็นไหม เห็นแล้วน้ำใสไหมตัวใหญ่มากเลย
ปลาครับปลา ปลานะครับ ปลา ปลา ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาช่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง กดติดตามผมแน่พี่น้องเอ้ย
ช่วยกันนะ
มัน
บอกเขาว่าช่วยกัน
บอกเขา เอาบอกเขาแน่
<coughs>
ซอยผมแน่
สร้อย
ซอยติดตามผมแน่
<coughs> พูดยังไง
เพราะว่า
น้อง
ฝากติดติดตาม
ฝากติดตามเด้อพี่น้อง
ช่อง
ซอยกันเด้อพี่น้อง
ช่อง
ซอยกันให้ผ่านห้าร้อยคนเด้อห้าร้อย
ช่องแบบ
ช่อง
บ้านๆผมก็อยากได้รายได้
เอาละเอา เอาแล้วเอาแล้วเอาละไม่หมดมันพูดถ้าถ้าออกกล้องนะมันพูดไม่ออก มันต้องต้องเตรียมเรื่องมาเล่าเรื่องพูดมาก่อนเดี๋ยวจะลองไลฟ์สดทุกวันดูไลฟ์เอา
ยูทูบ ยูทูบสตรีม